ตัวนี้นะคะเป็นหัวฟรีปั๊มนะคะ หัวฟรีปั๊มของ Mazda Fighter FORD Ranger นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้งานเจแปน เดี๋ยวเรามาวัดกันค่ะ ฐานตรงนี้ก่อนนะคะ 66 มิล แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง รูยึดน็อตนะคะ 41.5 มิล แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างนะคะ วัดจุดตรงเส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะคะ จับจุดตรงเส้นผ่าศูนย์กลางเลย อยู่ที่17 เซนนะคะ ตรงนี้นะคะ วัดแบบนี้เลยค่ะ 17 เซน